อ่ะนี่คือฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับ คู่เอกช่วงที่สองครับคู่ส่งท้ายค่ำคืนนี้แล้วนะครับ
ร้อยห้าสิบปอนด์เลยครับถือว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่เลยครับ โอ้อาวุธนะแรงด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนแล้วครับคู่นี้ ที่ผ่านๆมาฟอร์มหลังๆนี่ก็ น็อกกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ
อ่ะโอกาสนี้ขออนุญาตนะครับฝากรายการมวยศึกรวมพลคนสวีหน่อยนะครับ ที่สวีจังหวัดชุมพรนะครับยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ พี่เออ่างทองก็ฝากประชาสัมพันธ์มาแล้วครับพี่เอก็พี่เอชุมพรนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาครับ ยี่สิบเก้าเมษายนครับฝากติดตามด้วยนะครับคู่มวยนี่ดีๆเพียบเลยครับ สวีชุมพรครับยี่สิบเก้าเมษายน
เอาละครับมาดูกันนะครับรุ่นใหญ่ เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับมวยรุ่นใหญ่ๆนะครับ ดูว่าอาวุธนั้นแรงด้วยกันทั้งคู่แล้วครับเริ่มจะขยับเข้าหาเลยนะครับขุนศึกเล็ก น้องบีมวยซ้ายนะครับซ้ายกับขวาซ้ายแรงนะครับน้องบีนี่ เคยดูมาหลายไฟเหมือนกันนะครับอาวุธนั้นหนักแรงทั้งแข้งทั้งหมัดแล้วก็มีศอกสลับด้วย
อืมอ่ะเดี๋ยวดูครับ ช่วงหลังก็น้ำหนักพองขึ้นมาเลยครับน้องบีครับ ถีบไว้ก่อนครับขุนศึกเล็ก เตะขวาเจาะล่างไปครับทักทาย พยายามจะต่อยขวาขึ้นเหมือนกันแล้วครับแต่ว่าโดนลูกถีบไว้ก่อนครับสกัดน้องบี
เรียกว่าเจาะยางเจ็บๆตั้งแต่ต้นยกแบบนี้นะครับมันเป็นการท้าทายการโยกโมโหกันดีเหลือเกินนะครับ ก็ต้องเร่งออกอาวุธกันแล้วเลยครับแบบนี้ ค่อยๆขยับเข้าไปก่อนนะครับ น้องบี เดินขยับเข้าหาบ้างนี่นะครับโอ้โหสายตรงๆทิ่มมาก่อน
โอ้ขวาพยายามคำเป้านะครับแล้วก็ซ้ายทิ้งไปเลยครับ ยังโดนไม่จังนะครับอ้าวแม่จังหวะจะเข้าไปพอดีครับ โดนเตะก็มีเลี้ยวเหมือนกันแล้วครับน้องบี
ขุนศึกเล็กก็ดูว่ายังไม่รีบร้อนนะครับ ค่อยๆขยับเข้าไปรูปร่างนั้นเสียเปรียบจะเน้นฐานล่างเป็นพิเศษโอ้โหดูครับทีต่อทีนี่มันสถานเลยครับดูว่าน้องบีนั้นจะได้ใหญ่นะครับโอ้ยไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันขุนศึกเล็กก็มีขวายาวๆโต้คืนอยู่ครับ
เล่นกันหนักๆแล้วนะครับ ต่างคนต่างมีลูกเตะแล้วทำให้คู่ต่อสู้เอียงนะครับ นี่ครับเตะเจาะล่างไปครับ ขุนศึกเล็ก ถีบไว้ก่อนครับเจอต่อยท้องมาเสียบคืน วงในครับแทงซ้ายครับแทงไปที่ขาอ่อนซะด้วยครับ
เล่นกันหนักๆตั้งแต่ต้นยกแบบนี้นะครับดูว่าโอกาสนับน็อกนี่น่าจะมีให้เห็นแล้วเลยครับมวยคู่นี้นี่เพียงยกแรกนะครับจะเริ่มออกอาวุธใส่กัน ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับ ขยับเข้าไปโอ้โหทิ่มซ้ายเข้าไปตรงๆน้องบี ขุนศึกเล็กก็ยังไม่รีบร้อนยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่นะครับโอ้ยโดนลำตัวอีกแล้วเอาจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับรูปร่างก็เสียเปรียบด้วยครับ
จะไปต่อยเขาครับเจอแข้งนะครับยาวกว่า นี่ครับซ้ายครับ เป้าใหญ่ที่ลำตัวครับพยายามเตะเจาะล่างขึ้นมานะครับขุนศึกเล็กวงในตีก่อนเลยครับน้องบีขุนศึกเล็กก็ตีคืนแทงแทงคืนเหมือนกันครับ อ้าวต่างคนต่างแทงแล้วครับ แทงไปแทงมาแทงเข่าซ้ายครับน้องบีขุนศึกเล็กแทงขวาคืนไป
สงครามเข่า
แล้วพยายามคาไว้เลยครับ
สงครามเข่าเปิดตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับมีการขวางการไล่แขนแล้วก็แทงกันแบบนี้ ดูนะครับ เล็กกว่าแต่ก็ไม่สนนะครับวงในนี่จังหวะการค้ำแทงเนี่ยโอ้โหทำได้ดีด้วย ขุนศึกเล็กนะครับ เอาละครับโค้งสุดท้ายแล้วครับยกแรกครับ
หมดยกแรกก่อนนะครับพักแป๊บเดียว
บ็อกซิ่งนะครับ รูปร่างช่วงชกชัดเจนนะครับน้องบีฝ่ายน้ำเงินนั้นใหญ่กว่าโอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายมีหมัดทิ่มตรงๆขุนศึกเล็กก็ไม่กลัวแล้วครับคอยบวกด้วยครับ
โอ้โดยเฉพาะหมัดครับเปิดเกมเข้าไปก่อนแล้วนี่ครับวงในครับ เล็กกว่าพยายามล็อกเหมือนกันนะครับ ตีเข่าซ้ายมาแทงขวาคืนไปครับ มีเถียงตลอดครับนี่ครับตีขวาคืนไปครับขุนศึกเล็กพยายามสอดในอ้าวจับแยกก่อนครับ
เอาละครับหันไม่มองพี่เลี้ยงครับบอกเอายังไงเลยครับบีเอาน้องบีขุนศึกเล็กก็สู้ได้ดีนะมีทิ่มลำตัวด้วยแรงๆเหมือนกันมาดูกันที่วงในจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงแทงสู้ครับโอ้โหแต่ว่า ขุนศึกเล็กนี่ ก็พยายามจะเบียดนะครับน้องบีนี่มีหมัดซ้ายทิ่มเข้าไปตรงๆเอาหันมามองพี่เลี้ยงแล้วมองทำไมล่ะครับน้องบี
เออ จกไปมองไปไม่ดีแน่ๆครับโดนเตะเจาะล่างมา เตะขวาครับขุนศึกเล็กตัวเองเสียหลักเหมือนกันนะวงในครับพยายาม เข้ามาตรงนั้นครับน้องบีตีซ้ายขุนศึกเล็กแทงซ้าย
โอ้โหดูจังหวะการหิ้วเล็กกว่านะครับสู้บนเลยครับขุนศึกเล็กแล้วก็พยายามจะแทงสู้ด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับน้องบีต้องออกอาวุธนะครับพี่เลี้ยงไม่หนีไปไหนแล้วครับอยู่ที่มุมนะครับ
วงในเหมือนเดิมครับกระทุ้งขวาเข้าไปแทงซ้ายคืนแทงซ้ายอีกทีหนึ่งน้องบี ขุนศึกเล็กแทงขวา น้องบีว่ายังไงแทงซ้ายครับ นี่ครับเสียบขวาไป พยายามขวางพยายามขวางเอาขวางเข่านี้ไปโดนเข่านู้นครับ
เรียกว่าเริ่มจะใช้ความใหญ่นะครับเบียดไปเรื่อยขุนศึกเล็กก็สู้ยิบตาดีจริงๆนะครับโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกโดนเข่าไปเยอะนะครับมีจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยดูนะครับการยืนระยะแล้วครับคู่นี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่แพ้ได้เลยนะ
สำคัญตรงนี้เลยครับการยืนระยะนี่แหละครับเอาเสียบซ้ายโต้ขึ้นด้วยขวากระทุ้งเข้าไปสับเข้าไป นี่ครับหมัดพยายามคืนครับ วงในแทงขวามาครับขุนศึกเล็กน้องบีน้องบีโดนมาอีกแล้วแทงเข่าขวาคืน สับอ้าวมีสลับครับสลับที่ศอกครับ
ทำได้จะช้าลงไปเหมือนกันเลยครับน้องบีโดนนี่เลยครับขุนศึกเล็กกระทุ้งเข้าไปหนักๆเนื้อเนื้อเอาดูนะครับโอ้แต่ว่ามีหมัดซ้ายแล้วก็ทิ่มเข้าไปลำตัวเอาอย่าย่อนะครับอย่าย่อให้เห็นนะครับตอนนี้อะไรเกิดขึ้นได้ยิงคู่นี้โอ้โหแลกกันโคตรมันเลยครับเบียดเข้าไปแบบนี้ลำตัวลำตัวลำตัวโอ้ยโอ้ยทำท่างอให้เห็นเลยครับตัวแข็งไปแล้วครับ
อ้าวทำเขาทำได้โดนมั่งเป็นยังไงอ้าว โดนมั่งเป็นยังไงอ้าวอ้าวเตะเจาะล่างเข้ามาพยายามกัดฟันบวกบวกหมัดขึ้นไปอ้าวอ้าวพี่อาลีอ้าวอ้าวไหวไม่ไหว
โอ้โหใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าโดนเข้าไปหนักๆนี่โอ้เกือบไม่รอดเหมือนกันเลยครับน้องบีพักกันสักครู่เดี๋ยวมา
อ่ะ
ยายาฉีดนี่เยอะทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝ่ายแดงนี่ก็ที่เห็นเห็นนี่มี สามหมื่น บาทนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่น่าจะเลือนแสนไปแล้วนะครับตอนนี้
โดนท้องไม่ดีแต่ได้ใหญ่ครับวงในพยายามลุยต่อน้องบีเทไปเลย
ดูว่า จะผ่อนเกมหรือเปล่าไปยืนคุยนี่โอ้โหรูปร่างเสียเปรียบนะครับ น้องบีนี่มีแข้งซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงๆเหมือนกันดูว่าจะเล่นเมื่อไหร่เท่านั้นแหละครับขุนศึกเล็กจับได้ ดูนะครับ
ถีบไปก่อนครับน้องบีครับ โดนแข้งขวาขุนศึกเล็กครับ แหมจะเดินเข้ามาเกาะในซะหน่อยครับเจอแข้งเอาแข้งขวาโดนหมัดลำตัวครับ อืมอ้าวโดนกระทุ้งไปอีกทีหนึ่งครับ คราวที่แล้วก็มีปัญหายกที่แล้วก็มีปัญหาที่ลำตัวนี่ครับโดนไปครับเป้าใหญ่ของน้องบี
เรียกว่าเกมนี้ยังอะไรยังเกิดขึ้นได้นะมวยคู่เนี้ยขุนศึกเล็กไม่เดินมาตั้งรับแบบนี้นี่ดูว่าน้องบีเริ่มจะฟื้นนะครับมีแข้งมาโอ้โหเนื้อเนื้อเหมือนกันโอ้แฟนมวยนี่เฮกันสนั่นแล้วนะครับดูนะครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับดูว่าจะเร่งได้หรือเปล่านะครับน้องบีได้ใจด้วยโอ้ขุนศึกเล็กขุนศึกเล็กจะไปผ่อนเกมไม่ได้นะครับในช่วงปลายยกที่ผ่านมานั้นดูว่าจะเร่งไปเยอะด้วย
อืมอ้าว ขยับเข้าหาครับน้องบีเตะซ้ายหลุดเจอแข้งขวาโต้คืนต่อยลำตัวน้องบี อ่าในครับ ยังไม่ตีก็แย่ก่อนแล้วครับ แข้งซ้ายครับน้องบี ขุนศึกเล็กขยับเข้าไปครับนี่ครับลำตัวอีกแล้วครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับเจอกระทุ้งเข่าคืนมาน้องบีล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนแต่เจอกำแพงครับยังตีไม่ได้
เรียกว่าอาวุธมวยนั้นก็ ยังไม่ ไม่แพ้นะครับแต่ว่าพอโดนนี่จะออกอาการอยู่เรื่อยเลยครับน้องบีเนี่ยโดยเฉพาะลูกต่อยท้องแล้วก็แทงเข่าเข้าไปใหญ่ก็ใหญ่นะครับต้องชนนะครับ เบียดเข้าไปโอ้ยกที่ผ่านมานั้นโดนไปเยอะต้องทำคืนแล้วครับยกนี้
อย่างที่พี่อารีเรียนไปครับแหมอาวุธทีอาวุธนี่ ไม่ไม่แพ้ครับ แต่พอโดนไปแล้วปะทะไปแล้วทีต่อทีครับ น้องบีทนได้ไม่ได้เจอแข้งขวาอีกแล้วสาดแข้งซ้ายขึ้นไป
เอาละครับดูว่าเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับน้องบีเอาล็อกได้ตีเข้าไปโอ้โหสถานการณ์ยังถือว่าเร้าใจนะครับในช่วงยกที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะครับขุนศึกเล็กนั้นเล่นเยอะเหลือเกินครับ
โอ้ศอกนี้ครับพยายามสะบัดเข้าไปครับสับอีกแล้วลืมลำตัวหรือเปล่าลืมลำตัวหรือเปล่าสับเข้าไป
โอ้ยฟัน
สับอีกทีหนึ่งเอาโอ้โหเอาเสียบไม่เสียบโดนแทงขวามาครับสับขึ้น
ฟันดิ เอา สิบกว่าวิ เวลามีนะเอาดูครับฟันกันเข้าไปบวกโอ้โหดูครับขวานคนละเล่ม เอาแม่จังหวะนี้เสียบคาไว้กรรมการนรินทร์บอกว่าใกล้กันไป อยู่ห่างๆนี่มันออกอาวุธแล้วมันหวาดเสียวดี เลือดมาแล้วครับดูครับ
ผ่อนเกมไปนิดนึงนะครับทำให้เริ่มจะมีฮึดขึ้นมาเลยน้องบียกนี้ออกมาเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกยาฉีดนี่มา ห้าหมื่น บาทด้วยครับ
โอ้โหครึ่งแสน
ให้น้องบี นะมาดูนะ
ครึ่งแสนเลย
ครับ
โว้มาตรงนี้เอาครึ่งแสนเว้ยได้ลุ้น จับจับพอต่อยได้แล้วโดนล็อกเลยครับขุนศึกเล็กไม่ให้ต่อยต่อครับ อ้าว
ขุนศึกเล็กเองก็มียาฉีด สามหมื่น บาทเหมือนกัน
อ้าว
ต่างฝ่ายต่างมียาฉีดนะครับดูว่า ใครจะทำได้ดีกว่ากันเริ่มจะฮึดเบียดเข้าไปดูนะครับอาวุธที่ออกหลากหลายมากขึ้นนะครับน้องบี
เอาใครชนะก็ได้ยาได้โบนัสถือเป็นเรื่องดีเอาดูครับสามหมื่นหรือห้าหมื่นโอ้โหศอกขวาของขุนศึกเล็กครับจับได้ น้องบีล็อกล็อกกดศอกฟันคืนไปดิอ้าวเอาส่งสัญญาณบอกกรรมการบอกหยุดไม่เป็นไรติดพันใส่กันต่อฟันกันใหม่แข้งซ้ายเตะหลุดโดยขวาคืน
ก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้วนะครับมาเริ่มกันใหม่นะครับดูนะครับว่า จังหวะขยับเข้าไปของน้องบีจะไปปล้ำในอาศัยความใหญ่นะครับบดไปเรื่อย ขุนศึกเล็กก็ไม่ตกใจนะครับดูการไล่แขนล็อกแขนนี่กดเอาไว้แล้วก็แทงสู้เหมือนกัน
อ่ะ ลำเลียงเกมกันใหม่ครับเตะขวาเข้าไป
โอ้โห
กระโจนเข้ามาครับเสียบไม่เสียบน้องบีโดนศอกครับสับคืน
ฟัน ศอกคืนที่เอา
ขุนศึกเล็กก็นี่ครับพยายามทัดคืนเหมือนกันครับศอกครับ เดินขยับเข้ามาครับน้องบีเจอต่อยลำตัวอีกแล้ว
อู้ต่อยหน้าอก ฟันศอกเข้าไปอีกเอา หนักหนักแรงแรงครับขุนศึกเล็กนี่ดูดีครับแต่ว่าอย่าเผลออย่าพลาดน้องบีมีศอกมีหมัดแต่ว่านี่ครับ จังหวะสุดท้ายครับขุนศึกเล็กนี่ชี้ความได้เปรียบไว้ตลอดครับบังลี
เริ่มจะหันไปมองนาฬิกาอีกแล้วนะครับน้องบี
โอ้ย
ขุนศึกเล็กนี่มาแต่ละเม็ดก็แรงแรงแรงนะครับโอ้โหแข้งขวา
อย่าเพิ่งมองบังลีเวลาเหลือเยอะ
ดูนะครับขยับเข้าไปก็ยังพยายามจะฮึดแล้วครับแต่ว่ามันทำได้ไม่ต่อเนื่องแล้วนะครับน้องบี
เบียดเข้ามาครับยังไม่หยุด แข้งขวาสกัดไว้ก่อนครับขุนศึกเล็ก น้องบีสืบเข้ามาสืบเข้ามามือยาวๆแทงไปก่อน ไม่หนักเท่าไหร่ไม่แรงเท่าไหร่แม่พอประกบในจังหวะตีไม่มีครับเอาเดินต่อน้องบีสี่สิบวินาทีเศษๆตรงนี้ได้ไม่ได้ขยับเข้าไปโอ้จูบศอกใน ในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยก
ดูว่าจะหมดเกลี้ยงเกลี้ยงถังไปแล้วนะครับน้องบีพยายามจะเดินแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ยกแข้งยกขานี่แทบจะไม่ขึ้นแล้วนะครับขุนศึกเล็กนี่คอยกดเอาไว้ดูนะครับทั้งศอกอาวุธมวยนี่ออกนี่ออกแม่นแล้วก็ออกแรงด้วยครับ
โอ้
อ่ะเดินเข้าหาต่อครับเจอแข้งขวาครับพยายามแทงซ้ายคืน โอ้ดูเกมครับ ความกระชุ่มกระชวยหายไปเลยครับน้องบีครับ ช่วงปลายๆแล้วนะครับยกที่สี่ครับ คิดได้ทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับหมัดขวาหมัดซ้ายหมดยกสี่พักแป๊บเดียวครับ
เอา แม่ เดี๋ยวมามันต่อนะ
เพิ่มแล้วครับแต่ว่า
ไม่มีเพิ่ม
ห้าหมื่นนั้นเอาให้ได้ก่อนแล้วครับ
อ้าวได้เอาให้ได้เอาไม่เอาได้ไม่ได้เดี๋ยวดูกันครับกับสามนาทีนี้ครับคู่เอกช่วงที่สองศึกเพชรยินดีครับยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดเกมแล้วครับทางด้านของขุนศึกเล็กครับแม่วงในนี่ล็อกไว้แน่นๆเผาเวลาทิ้งครับ
พยายามจะฮึดเหมือนกันนะครับนี่นะครับทั้งหมัดทั้งแข้งขุนศึกเล็กนั้น
โอ้ยน้ำกระจาย
คุมเกมไว้ได้หมดแล้วดูจะมั่นใจแล้วนะครับไม่มั่วไม่ปะทะนะครับไม่ออกซ้ายออกขวาทีแล้วก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้ครับ
คุมเกมแล้วครับส่วนน้องบียังไม่ยอมน้องบียังไม่ยอมมาต่อยวืดวาดไปจับไว้ก่อน
โอ้
จับไว้ก่อนเผาเวลาไปด้วยครับ
นี่แหละครับมั่นใจในผลงานแหละครับ ชัดกว่าครับเอา เร่งไปครับน้องบีเตะซ้ายหลุดโดนกินเปล่าขวาคืนไปโดนไปปลาย เบียดต่อ ที่หมัดเอาต้องต่อยเยอะๆบางลีห้าหมื่นนะ
ก็พยายามจะฮึดอยู่แหละครับแต่ว่า เรี่ยวแรงนี่มันลดน้อยถอยไปแล้วนะครับโดยเฉพาะยกที่สองนั้นโดนเยอะเหลือเกินแหละครับ
อืมสถานการณ์จะจบยังไงไม่รู้แต่ว่าเห็นพี่อันยืนนับแบงค์พันครับบนล็อกครับโอ้โห แฟนมวยสารภาพครับแต่ว่าน้องบียังไม่ยอมเอานาทีครึ่งครึ่งยกเอายอมเลยจะบอกว่าไม่ยอมโอ้โหตายแล้วแต่พี่อ่านรู้ได้ไงไม่รู้ควักเงินจ่ายก่อนเลยอ่ะ
เอาละครับ พอบอกว่าไม่ยอมนี่ยอมเลยครับ พี่อันนี่ อัดฉีดแดงไว้นะสามหมื่นเมื่อกี้น่าจะนับเงินอัดฉีดหรือเปล่าครับ
เออ อ่า อันสุขุมวิทไงนี่ไงพี่อ่านนี่ ไม่ธรรมดา สบายใจแล้วครับ <laughs> อัดฉีดน้ำเงินไปใช่ไหมบางเอ้ยอัดฉีดแดง
ฝ่ายแดงครับอ่า
อ่า
มาดูกันนะครับว่าก็เวลานี่ยังเหลืออีกหนึ่งนาที
เอาเดี๋ยวเอาเฮ้ย
โอ้โหมาโอ้ย
เอา ได้ลุ้นนะ
ยังมีฮึดครับยังไม่ยอมง่ายๆครับ
เอออย่าพึ่งหยุดอย่าพึ่งยอม เส้นทางลูกผู้ชายความสำเร็จบางทีอาจจะมาเสี้ยววินาทีสุดท้ายก็ได้
อืมอ้าว เริ่มมีความหวังครับ
อ่า
ขออีกหน่อยได้ไหมน้องบีขออีกหน่อยได้ไหมโดนเตะเจาะล่างมาก่อน
โอ้โห ขอแข้งใช่ไหมอีกหน่อยเนี่ย น้องบีเอา โดนเตะไปหนึ่งที หาอะไรดีคืนไปโดนทีไปอีก ยังไงโอ้ปล่อยการแล้วยังไงสามสิบวิเอาอึบฮึบหน่อยเร็ว ฮึบ ฮึบ ฮึบตรงนี้
ดูนะครับ
โอ้มันฮึบไม่ไหวแล้ว
ยี่สิบวินี่ก็พลิกกันมาแล้วนะครับ โอ้โหมาดูกันว่าตอนนี้จะทำได้หรือเปล่าเรี่ยวแรงมันไม่มีนะครับหัวใจก็ยังพอมีที่จะฮึดแหละครับ
อืมคิดได้ทำไม่ได้
ค่อยๆขยับไปแล้วครับ อย่ากาดตกแล้วกันครับ
โอ้ต่อยท้องเอาเอา
น้องบีบอกขุนศึกเล็กอย่ากาดตกแล้วกันครับ
สิบสามสิบเอ็ดสิบ เก้าแปด
นับถอยหลังแล้วนะครับนับถอยหลังแล้วนะครับ
เจ็ด หก ห้า
เออ
สี่ สาม สองเป้งเคาะก่อนได้ไหม ไม่มี <laughs>
อ่าหมดยกสุดท้ายครับคู่สุดท้ายค่ำคืนนี้
โอ้แฟนมวยต่างชาติด้านหลังผู้บรรยายนี่ปรบมือนะครับก็ชอบแล้วครับในผลงานของเจ้าน้องบีครับ เดินจนระฆังยกสุดท้ายดังเก้งครับและเป็นคู่เดียวครับ ในช่วงที่สองของเราครับที่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายครับ กรรมการชนินนรินทร์ผ่องหิรัญครับเดินรวบรวมใบคะแนนครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับหันไปทางมุมแดงครับ ขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คว้าชัยเอาชนะคะแนนเหนือน้องบีบีบอยบ็อกซิ่ง